สวัสดีครับวันนี้นะครับผม ลุงต้อมพาเฟี้ยวนะครับก็จะพามาดู Pop Mart นะครับผมแกะกล่องกันเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนบ้าง หยิบกันก่อน เรียงกันเลย ทั้งหมดคอลเลกชันแรกนะครับคอลเลกชัน1จะมี9ตัว นะครับรุ่น Space เพราะว่าศิลปินคนนี้เขาจะได้แรงบันดาลใจมาจาก ยานอวกาศของมอลลี่น้องมอลลี่สัญลักษณ์ก็จะเป็นปากเจอผู้หญิงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า วิธีการแกะแบบที่ขายต่อได้ก็คือแกะจากก้นนะครับอันนี้ นี่ ปาดไปเลย แล้วเราก็มาดูกัน เราก็มาสุ่มดู ว่าของเราได้ตัวอะไรไปบ้างปึ๊บ เรียงก่อน นี่เรายังไม่ได้ดูการ์ดนะครับ ฉีกเลย ปึ๊บ อ๋ออันนี้เป็นตัว ชื่อว่า นี่ Space Molly Jelly นี่ จะเปิดได้ด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับเจลลี่ตัวนี้คู่กันเลยครับเจลลี่หนึ่งตัว ปึ๊บปึ๊บ นี่ ได้มาแล้วเจลลี่น้องเจลลี่ เก็บแบบไม่ต้องสวยก็ได้เพราะเราเก็บเองเราไม่ได้ขายนะครับ ลุ้นตัวที่สองจะมีตัวรับไหมเอ้ย จะมีตัวรับไหมหล่นแล้ว ไม่มีปืนด้วยตัวนี้ ตัวพิเศษหรือเปล่าเราแกะดู อุ้ยอันนี้ตัว เดี๋ยวก่อนนะครับตัวนี้ Instinct Toy ตัวนี้ Instinct Toy สวยไหม ตัวนี้ครับ นี่ น่ารักมันจะมีบับเบิ้ลอยู่ข้างในด้วย นี่ฮะ มันจะมีบับเบิ้ลอยู่ข้างในด้วยเห็นไหมน่ารักมาก อันนี้ไว้ก่อนนะเป็นคอลเลกชัน2เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้คอลเลกชัน1เราจะโชว์คอลเลกชัน1นะครับ ปึ๊บลุ้นกัน เฮ้ยน้อง เมลอน แตงโม โอ้อันนี้ไม่ใช่เป็นคริสต์มาสนี่มันจะมีเห็นไหมตัวมัน จะมีคริสต์มาสออกมาเห็นไหมฮะ นี่ตัวไหม ปึ๊บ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  คริสต์มาสน่ารักเลยเห็นไหมครับ นี่ วันนี้เราเหลืออีก6กล่อง สุ่มเรามาลุ้นกันต่อ ปึ๊ช ว่าจะได้ตัวลับไหมครับ โอ้สีน้องสวยตัวนี้ เป็นตัว ชุบแคนดี้ นี่แคนดี้ สีเห็นไหม แคนดี้นี่สีน่ารักไหมแคนดี้ ตัวนี้ การ์ดมาให้ปืนอีกพร้อม เหลืออีก5ตอนนี้ก็ตัวลับยังไม่ออกเลย มันจะต้องมีตัวพิเศษ1ตัวในนี้แหละ หรืออาจจะเป็นตัวซ้ำกันไม่น่ามีเพราะว่าคอลเลกชันหนึ่งเขาจะไม่ซ้ำกันนะครับ ปึ๊บเรายังไม่ได้ดูการ์ดนะเราแกะตัวเลยเราไม่ลุ้นการ์ด อุ้ยตัวนี้ครับน่ารัก น่ารักไหม จะเป็นตัว Cat Herring ตัวนี้น่ารักเหมือนคอเวกับ ค่ายอะไรไม่รู้อาจจะเป็นแบบ bubble สีสันน่ารักมาก เปิดหน้าน้องมาเลย ตัวนี้สวย อีก4แล้ว เราจะได้ลุ้นกันบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไม่ซ้ำเลยครับตอนนี้ <laughs> เรามีเสียง ท่านผู้ชมบอกไม่ซ้ำกัน เราลุ้นครับลุ้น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  แทนแทน ช็อกโกแลตป่ะ ทอฟฟี่ ตัวทอฟฟี่นี่ตัวนี้ ดู แม่ทอฟฟี่ ว้าว เอ๊ะทำไมมัน ไม่มีตัวรับเลยเนี่ย งงอีก3กล่องเท่านั้น <laughs> จะมีตัวรับหรือเปล่า ลุ้นกันต่อ ลุ้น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 ว่าจะเป็นอะไร ปึ๊ช ปึ้มเดิน เฮ้ยตัวนี้อ๋อตัวนี้ในคอลเลกชันอยู่แล้ว มีหูด้วยเป็น Little Cat มีหูไอตัวนี้ตัวพิเศษหน่อยตัวเดียวที่จะมีหูเพราะตัวอื่นไม่มีหูนะครับ นี่ตัวนี้แหละมีหูด้วย มันเป็นตัวไหนแกะเลยไม่เสียเวลา เราไม่ดูการนะครับเราจะดูตัวนี้ก่อน เฮ้ย ลุ้นๆตัวนี้ ถ้าเป็นสีส้มนี่ตัวลับเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่สปอนบ๊อบเป็นตัวสปอนบ๊อบเป็นฟองน้ำไอตัวนี้ เป็นตัวสปอนบ๊อบหัวเผือปิดได้หมดนี่สปอนบ๊อบน้องน่ารักมากมากับปืนสีเหลือง อันนี้ถ้าใครดูเรื่องการ์ตูนเรื่องสปอนบ๊อบนะครับก็จะเจอนะครับ เอ๊ะเราจะไม่มีลุ้นตัวอื่นเลยนะเนี่ย เอาแล้วอันเดียวตัวนี้แหละกล่องสุดท้าย
มันก็เหมือนอะไร
คร บ เหลือตัวไหนที่เรายังไม่ออก
ก็คือไม่รู้ว่ามันตัวร้ายตัวไหนแล้วแต่ถ้าเนี่ย
เหลือตัวไหนที่เรายังไม่ออกครับ
ได้ตัว ถ้าไม่เป็นตัวรับ ถ้ามันก็
ลุ้นกันตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย Watermelon แตงโม สรุปเราไม่ได้ตัวลับนะครับกล่องแรกเจนแรกเราไม่ได้ตัวพิเศษเลย
ถ้าได้ตัวรับ
เราไม่ได้ตัวพิเศษเลย
ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรตรงไหนพี่ก็ได้มาไม่หมดเลย
นี่ โอ้ย อดเลย
แล้วมันกับตัวรับไป
เราไม่ได้ตัวพิเศษเลย
แต่ตัวที่ทุกคนอยากรู้
โอ้โห หมดเลยครับ
ซึ่งมันแบบ
สรุปนะครับของ
อะไรวะในกล่องคือไม่รู้
เวอร์ชัน คอลเลคชันแรกนะครับ มอลลี่ที่ผม เริ่มสะสมมา ก็ตัวที่เรียงอยู่ข้างหน้าครบเซตหมดเลยนะครับ9ตัว
เติมเพื่อว่าครบเซต
ไม่ซ้ำ แต่ว่าไม่มีตัวละครลับนะครับไอ้9ตัวข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวรอรอบหน้า
ถ้าเราได้ตัว
เดี๋ยวเราจะมาเปิด
เราต้อง
นี่คอลเลกชัน2กัน
ไปเลือก
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนรอทำใจแป๊บหนึ่งเพราะว่าคอลเลกชันแรกไม่ได้ตัวลับ
สี่ตัว
ไม่เป็นไรนะครับก็ครั้งแรกมือดวงใครดวงมันนะครับ อยู่ที่ดวง โอเค
ขายได้
ก็จบคลิปที่1นะครับ ไปก่อนนะครับของการเล่น Pop Mart Molly นะครับผมบ๊ายบาย